สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดบางคล้านะ นี่
ไม่
นี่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 นี
ไม่ได้ถ่าย
่ อืม
อันนี้มีขาวนะครับ
นะ อันนี้เราทำชามอะไรก่อนพี่
อันนี้เป็นชามละสิบห้าบาทนะครับ
สิบห้าบาทนะโอเคอ่ะ
อันนี้จะเป็นชามละห้าสิบบาท
ห้าสิบนะอ๋อปรุงในนี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับเราจะปรุงไปให้เลยนะครับ
อ๋อ เราจะปรุงก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อปรุงนี่คือมันเป็นรสแบบแนวแนวไหนพี่ผมไม่ลองไม่ลองไม่ลองทานเลย
คือมันจะปรุงแบบ รสชาติเราจะปรุงให้เสร็จเลยแล้วเลยนะครับว่าเราให้เราก่อนเราจะทานนะให้เราชิมก่อนนะครับ
อ๋อจะเป็นรสชาติของเอกลักษณ์ของเรา
ใช่ครับ
อ๋อโอเคคุณผู้ชมวันนี้ตาอ้วนชวนหิวนะมาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดบางคล้านะครับคุณผู้ชมนี่ครับเราสั่งชาม ละสิบห้าบาทแล้วก็ห้าสิบไปเลยนะ
ครับผม
อ่าให้ดูความแตกต่างว่าร้านเขาให้ยังไงแล้วทำไมเขาถึงขายชามละสิบห้าได้นี่ ระหว่าง สัมภาษณ์ก็นี่ครับ ลวกเส้นรอไปเลยครับพี่เขา ครับ
หนูเคยเห็นลีลาพ่อค้าแบบว่า เออ
พี่พี่จะควงก็ได้นะ พี่จะควงก็ได้นะไม่เป็นไร
เออ
นี่
แต่ส่วนมากลูกค้าจะมากิน แบบชามละสิบห้า
มานั่งกินที่ร้านเนาะ
ใช่ครับมาชามสิบห้าจะน่ากินกว่า
อืม
เพราะอะไรอ่ะ
ชามมันเล็กน่ากินกว่า
ชามมันเล็กมันน่ากินกว่าใช่ไหมเออ
ใช่ครับ
ครับลวกแล้วลวกแล้ว
อืม
อืม
กล้อง
อันนี้ก็ใส่ชามละสิบห้า โอ้ โอ้ที่เยอะขนาดนี้ นี่นี่แกล้งกันป่ะเนี่ยพี่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้แกล้งนะ
ปกติครับ
สิบห้าก็ให้ปกตินะเออนี่อันนี้ชามเล็กสิบห้า
ครับผม
อืม เราจะปรุงก่อนละ อ่า อันนี้คือเสร็จแล้ว
ครับผม
เหลือราดน้ำใส่
โอ้ให้เกี๊ยวอีก
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ยกยกจานมาราดน้ำตรงนี้ใช่ไหมยกชามมาราดน้ำตรงนี้
อืม
อ่าเดี๋ยวขอดูใกล้ๆเลยนะ นี่ครับนี่ครับสูตรเด็ดของเขานี่
อืม
นี่ครับที่กล้องจะมองไม่เห็นก็เพราะฟันเนี่ยแหละ
<laughs>
โอ้โหนี่ครับอืมร้อนๆเลยครับ
โอ้โห
นี่ นี่ครับ
อ
โอ้โหผมอืยู่ตรงมุมที่มันฟันขึ้นพอดีเลย
ม <laughs> โอ
เรื่องใหญ่คือเรื่องกินนะพี่นะ
้
ครับ
อืมโอเค
<laughs>
เอาชามหนึ่งมา นี่นะครับ นี่ครับอืม นี่สิบห้าบาท
โอ้นี่สิบห้าบาทไปกินกันเลย
เออ โอเคเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟ